นะครับ เราจะมาประกอบเคียวเหล็กแมงกานีสครับ คือตัวนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดซ้ายหรือขวาครับ เราสามารถที่จะกลับด้านแบบนี้ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถนัดซ้ายหรือขวาก็ใช้งานได้สบายมากนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเราจะใส่ตัวเมียเข้าด้านนี้นะครับ นี่ก็ไม่ยากครับ ใส่ตามนี้นะครับนี่ ตัวเมียใส่เข้าไปครับแล้วก็ นี่ครับตัวผู้ครับใส่ด้านล่าง น็อตล็อก4ตัวครับ ตัวนี้ นี่ครับก็เรียบร้อยครับ นะครับ ก็ถนัดซ้ายก็ใส่แบบนี้นะครับถนัดขวาก็ ถ้าถนัดขวาก็ กลับอีกด้านหนึ่งได้นะครับตอนนี้ผมเป็นคนถนัดซ้ายก็ใส่แบบนี้นะครับนี่นะครับก็ เคียวเหล็กแมงกานีสนะครับเป็น ด้ามเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็